อารุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคนซึ่งพี่แป้งจะบอกน้องๆว่าตอนนี้พี่แป้งไม่แน่ใจนะคะ ว่าตอนนี้รับของฟรีได้ไหมนะคะเพราะก่อนหน้านี้พี่แป้งทำคลิปบอกน้องๆไปแล้วว่า ระบบ Roblox ในการรับของฟรีเนี่ยมันล่มไม่รู้ Roblox แก้ไขหรือยังนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ ให้น้องๆเนี่ยคอยเช็คใน map นะคะ มันจะสามารถดูได้ว่าจำนวนของแต่ละอันเนี่ยมันลดหรือเปล่านะคะหากของที่น้องอยากได้เนี่ยมีจำนวนที่ลดลง 1 2 3 นั่นแปลว่าระบบกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ถ้าหากน้องๆยืนรอดูอยู่แล้วมันยังค้างไม่ลดลงไปเลยนะคะ ตามจำนวนผู้เล่นเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่สามารถรับได้ แต่ถ้าหากระบบมันกลับมาแล้วเรียบร้อยพี่แป้งจะรีบอัปเดตบอกน้องๆเลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาสอนน้องๆรับของฟรีทั้ง 6 ชิ้นนี้นะคะ บอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆและเขาก็ค่อนข้างที่จะแจกเยอะด้วยนะคะ ชิ้นแรกนะคะน้องๆจะเป็นผ้าพันคอนะคะ ไม่ใช่กางเกงในนะตอนแรกพี่แป้งก็งงว่ามันทำไมมันสามเหลี่ยมเหมือนกางเกงในเลยเขาแจกเพียงแค่ 25,000 ชิ้นค่ะ ชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นหอกแบบนี้นะคะน้องๆเป็นหอกสีแดงทองเขาแจก 5,000 ชิ้น อันต่อไปเนี่ยจะเป็นสร้อยคอนะคะน้องๆสีลุ้งแบบนี้เลย 2,500 ชิ้น ต่อไปจะเป็นดาบนะคะน้องๆจะเป็นดาบแบบอัศวินอะไรแบบนี้แจก 5,000 ชิ้นจ้า ชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นขวานนะคะน้องๆจะแจก 5,000 ชิ้นเช่นกันนะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะน้องๆก็จะเป็นสร้อยสีลุ้งเช่นกันค่ะ แจกเพียงแค่ 2,500 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไง ซึ่ง map นี้นะคะน้องๆจำเป็นที่จะต้องเล่นมินิเกมค่ะ และบอกเลยว่าจะต้องเล่นหลายมินิเกมมากๆ ให้น้องๆเข้ามาในโซนตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า play นะคะ เพื่อทำการรอเล่นนะคะในมินิเกมต่อไป ซึ่งมินิเกมแต่ละมินิเกมเนี่ยก็จะทำการโหวตกันค่ะ ซึ่งมินิเกมที่แป้งเล่นอันนี้คือใคร kill เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะแล้วได้ตั๋วไปนะคะน้องๆซึ่งตั๋วเนี่ยเราจะใช้แลกของค่ะ ส่วนมินิเกมวันนี้เนี่ยคือการที่เราจะต้องถางหญ้าหรือไถหญ้าแบบนี้นะคะ ใครไถหญ้าได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะและได้ตั๋วไปนั่นเอง และอันนี้นะคะ อันต่อไปเนี่ยคือน้องๆเนี่ยจะต้องเดินให้สีของตัวเองเนี่ยได้เยอะที่สุด ซึ่งผู้ชนะเนี่ยจะมีประมาณ 5 คนนะคะน้องๆ ซึ่งหมายความว่าสีไหนชนะนะคะน้องๆก็จะได้ตั๋วไปเลยซึ่งพี่แป้งได้มา 10 ตั๋ว จากนั้นนะคะมินิเกมต่อไปเนี่ยให้เรานะคะรีบวิ่งขึ้นไปบนที่สูงนะคะ ก่อนที่เวลามันจะหมดนะคะน้องๆก็แค่เดินขึ้นไปข้างบนแบบนี้แล้วยืนอยู่บนต้นไม้แบบพี่แป้งนะคะ แค่เพียงเท่านี้นะคะน้องๆก็จะได้ตั๋วไปเลยค่ะ ซึ่งน้องๆหลายๆคนก็คงงงว่าใช้ตั๋วทำอะไรนะคะให้น้องกดคำว่า UGC นะคะน้องๆจะเห็นว่าของชิ้นไหนที่น้องอยากได้เนี่ยน้องสามารถใช้ตั๋วนะคะ ในการเล่นมินิเกมเนี่ยมันแลกได้เลยค่ะ ตรงคำว่า VIP นะคะน้องๆไม่สามารถแลกได้นะคะ ยังมีของชิ้นอื่นๆที่มันยังไม่หมดด้วยนะคะ ใครที่อยากได้อะไรดูจำนวนของว่าลดลงไหมด้วยนะ แล้วก็สามารถแลกได้นะคะ หากระบบกลับมาเป็นเหมือนเดิม ใครได้ชิ้นไหนแล้วบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะ